สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนิชาชูโฉมนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ สอบ IELTS นะคะ เพื่อยื่นคะแนนโครงการครูคืนถิ่นค่ะ หนูเนี่ยไปสอบ TOEIC มาประมาณสามรอบ ได้คะแนนอยู่ที่สองร้อยสามสิบ ทีนี้หนูก็เลยคิดว่าเราเสียเวลากับการที่เราแบบติว TOEIC เอง แล้วก็ไปสอบ แล้วก็คะแนนค่าคะแนนเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้น ขึ้นทีละสิบ ยี่สิบ แล้วก็ลดลงมาเป็นสามสิบ คะแนนลดจากเดิมเป็นสามสิบคะแนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเสียเวลา หนูรู้จักจากรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนค่ะ ก็เห็นในรีวิว คนอื่นเขาก็ไปสอบ TOEIC มา ทีนี้ก็ไม่ผ่าน เขาก็บอกว่าเขามาติวที่ศูนย์ภาษาลี ทีนี้เขาก็บอกว่าให้หนูแบบไม่ต้องเสียเวลาในการไปสอบ TOEIC แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้มาติวที่นี่ หนูก็เลยตัดสินใจที่จะมาติวแบบตัวต่อตัวที่นี่ค่ะ เพราะว่าหนูฝึกสอนเสร็จแล้วก็ไม่มีภารกิจอะไรแล้วค่ะ ก็เลยตัดสินใจบอกกับครอบครัวว่าจะขึ้นไปติวที่อุบลตัวต่อตัวดีกว่า เพราะหนูรู้ตัวเองว่าถ้าหนูติวออนไลน์อ่ะ หนูจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ด้วยเหตุผลแบบสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจบอกครอบครัวว่าขอไปติวที่อุบลค่ะ ก็จองติวไป ยี่สิบ ชั่วโมง ก็ประมาณ สิบ วันใช่ไหมคะ ทีนี้พอหลังจากที่เราติวเสร็จเนี่ย ทางครูอาแล้วก็พี่ๆศูนย์ภาษาลีดอะค่ะ ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปทุกวัน เข้าไปทำแบบทดสอบที่ศูนย์ภาษาลีดทุกวันค่ะ ได้รับการดูแลโอ้ดีมาก ครูจะให้ feedback กลับมา ให้การบ้านกลับมาตลอด ใน part เขียน ใน part สนทนาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราจะได้เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากการที่เราติวใน ยี่สิบ ชั่วโมง สิบ วัน จริงๆ หนูต้องบอกก่อนเลยว่าหนูเป็นคนที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษ ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นชีวิตประจำวันนะคะ ก็แค่เรียนในรายวิชาประมาณตอนปีหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะไม่มีวิชาภาษาอังกฤษ พอมาเรียนเนี่ย ใจหนูก็คิดว่ามันยากไปหรือเปล่า เพราะมันมีทั้งฟังพูดอ่านเขียน แต่ทีนี้พอเราแบบมาติวแล้วจริงๆอ่ะ part ที่หนูชอบ และไม่คิดเลยว่าจะชอบก็คือ part เขียน เพราะว่าเราแบบเราเป็นคนที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษ แล้วพอฝึกเขียนไปจนมันชินมือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าเออเราชอบนะ เราชอบที่แบบมานั่งเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆที่ว่า ถ้าถ้าเพื่อนๆแบบอยู่ประมาณหนูอะค่ะคะแนน TOEIC หรืออะไรอย่างเงี้ยหนูแนะนำว่ามาติว IELTS ดีกว่าเพราะว่าหนูก็ติวแค่ รอบเดียวสอบรอบเดียวแล้วก็ผ่านเพื่อนๆก็ต้องผ่านเหมือนกันค่ะอยากจะให้เพื่อนๆแบบ มา IELTS ดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเพราะหนูเนี่ยหนูเสียเวลาไปประมาณเป็นปีได้อะค่ะที่ไปสอบ TOEIC